ข้อที่ 36 นะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนชายจำนวน 250 คน นักเรียนหญิงจำนวน 450 คน มีนักเรียนที่ชอบวิชาวิทยาศาสตร์และ จำนวน นักเรียนที่ชอบวิทยาศาสตร์ 350 คน โดยในจำนวนนี้เป็นนักเรียนชาย 100 คน นอกจากนี้ นักเรียน ที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ จำนวน 200 คน เป็นนักเรียนชาย ที่ชอบคณิตศาสตร์ 125 คน ถ้ามีจำนวนนักเรียนที่ชอบทั้งสองวิชา เป็น 85 โดย เป็นนักเรียนชายจำนวน 50 คน จงพิจารณาว่ามีนักเรียนหญิงจำนวนกี่คนไม่ชอบทั้งสองวิชานะครับ เราก็ต้องมาวาดเซตกันก่อน เป็น universe โรงเรียนเนาะ มี2วิชาคือคณิตศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์ นี้ ทั้งหมดก็ universe ก็คือผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ ทั้งหมดเป็น 700 คน ผมจะวาดเส้นแบ่งครึ่งเนาะ แบบประมาณนี้ฮะ แบ่งผู้ชายกับผู้หญิง เป็นเซตชายกับ เป็น ครึ่งบนเป็นผู้ชาย ครึ่งล่างก็เป็นผู้หญิงเนาะ เรา รู้ว่า อันนี้เป็นเซตคณิตศาสตร์ อันนี้เป็นเซตวิทยาศาสตร์เนาะ คนที่ชอบทั้งสองวิชามีทั้งหมด 85 คน โดยนักเรียนชายเนาะชอบทั้งสองวิชา 50 คน ดังนั้น นักเรียนหญิงที่ชอบทั้งสองวิชาก็จะมี 35 คน โจทย์บอกว่า ชอบคณิตศาสตร์ 200 คนเนาะ เป็นผู้ชาย 125 คน ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 125 ลบ 50 นะฮะ เป็น 75 นั่นเอง หรือก็คือ ตรงนี้คือ 275 เอ๊ะ ตรงนี้คือ 125 แล้วก็บวกกับอีก 35 ก็จะเป็น 160 เนาะ ขาดอีกเท่าไหร่จะเป็น 200 ก็คือขาดอีก 40 ก็คือจะมีผู้หญิงที่ชอบคณิตศาสตร์อย่างเดียวจำนวน 40 คน นะฮะ ทีนี้เราก็หาวิทย์ต่อ วิทย์ มี 350 คนชอบวิทยาศาสตร์ โดยเป็นผู้ชาย 100 คนชอบวิทยาศาสตร์เนาะ เราก็มีวิทยาศาสตร์ชอบทั้ง2วิชา 50 คน ดังนั้น ตรงนี้ก็จะเหลืออีก 50 เนาะ ก็คือตรงนี้ไปแล้ว101ก็แปลว่าผู้หญิงก็ต้องอีก 250 ถึงจะบวกกันได้ 350 ขาดอีก 250 เนาะ แล้วก็ลบกับเซตตรงนี้ด้วย ก็จะมี 35 คน ก็คือ 250 คน ลบกับ 35 เหลือเท่าไหร่ 215 คน นั่นเอง ทีนี้โจทย์ถามว่ามีนักเรียนกี่คนที่ไม่ชอบ นักเรียนหญิงกี่คนที่ไม่ชอบทั้งสองวิชาเนาะ ก็คือพื้นที่โซนนี้นั่นเอง นักเรียนหญิงทั้งหมดกี่คน นักเรียนหญิงทั้งหมด 450 คน แล้วก็ลบกับพื้นที่ 3 ช่องนี้เนาะ ช่องนี้ 1 2 แล้วก็ 3 ก็คือลบ 40 แล้วก็ลบ 35 แล้วก็ลบกับ 215 ก็คือ 450 ลบกับ 0 เด้ง เป็น 8 9 450 ลบกับ 290 นะครับ เป็นทั้งหมดเป็น 160 คนนะครับ ตอบข้ององูครับผม